สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ และอาจารย์ ที่รักนกเขาใหญ่ สายป่า ทุกท่านนะครับ ผมพานชัย หนุ่มนครพนม นะครับ ผมก็อยู่จังหวัดกำแพงเพชร นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้ชมบรรยากาศ นะครับ การส่งนกของผม นะครับไปดูกันนะครับว่า วันนี้นกผมไปจังหวัดไหน นะครับ อาจารย์อุทัย อินทมาศ นะครับ ตำบลซับน้อย นะครับอำเภอวิเชียรบุรีนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์มาก นะครับ ที่ท่านเชื่อใจไว้ใจในตัวผม นะครับ ที่ท่านได้สั่งนกกับผมมานะครับ อาจารย์ก็ไม่ได้ดูนกนะครับ ไม่ได้ดูนก ไม่ได้ฟังเสียงนก นะครับ อาจารย์ก็โทรมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็บอกว่า ผมจะได้นกหนึ่งกุกเสียงกลาง หนึ่งตัวนะครับ เป็นนกตัวใหม่ นะครับ ผมก็จัดตามคำขออาจารย์เลย นะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ นะครับ หลายๆท่านทั่วประเทศนะครับ ที่ท่าน โทรมาซื้อนกสั่งนกกับผม นะครับ ไม่ได้ดูนกนะครับ ไม่ได้ฟังเสียงนกนะครับ ก็โอนเงินให้ผมเลย นะครับ สไตล์ผมก็ ใจแลกใจ นะครับ ถ้าท่านเชื่อใจผมก็โทรมานะครับ เพราะว่าผมเป็นคนเล่นนกนะครับ เป็นนายพรานตัวจริง นะครับ ก็ใจแลกใจสไตล์ผม นะครับ ถ้าท่านเชื่อใจก็ทักเข้ามาหาผมได้เลย นะครับ ก็ ไปอำเภอวิเชียรบุรีนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เพชรบูรณ์ก็ไปหลายกล่องละ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู นกอาจารย์กันนะครับ ว่าเป็นแบบไหน นะครับ นี่ครับ ตัวกรงดำ นะครับ นะครับ ตอนแรกว่าจะแบ่งในราคา สองพัน บาทตัวนี้ นะครับ จะเป็นนกหนึ่งกุกเสียงกลาง นะครับ คูเก่ง คูที นะครับ คูเก่งคูทีนะครับ เป็นนกเรียกคำคูคำนะครับ เรียกแล้วคูเลยนะครับ ตัวนี้เรียกคำคูคำนะครับ จะเป็นนก ค่อนข้างคูเก่งคูที นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้ดูกันชัดๆลูกมาโชว์ตัวหน่อย นะครับ ตัวแรกก็จะแบ่ง สองพัน บาทตัวนี้นะครับ ก็แบ่งให้อาจารย์ไปเล่นนะครับ บอกอาจารย์พรชัย ผมงบน้อยนะครับ มีงบอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็อยากได้นก ดีๆไปเล่นหน่อย นะครับ สไตล์ผมก็ใจแลกใจ นะครับ แต่ท่านเชื่อใจผม ท่านรอรับของดีที่บ้านได้เลย <laughs> นะครับสไตล์ผมก็อย่างนั้นนะครับ ถ้าท่านเชื่อใจก็รอรับของดีอยู่บ้านได้เลย นี่ครับตัวนี้เป็นนกคูเก่งคูถี่คูบ้าคูบอนะครับคูคูเก่งมากตัวนี้นะครับคูบ้าคูบอเลย นะครับตัวนี้คูเก่งนี่ครับผม เดี๋ยวจะส่งไปเพชรบูรณ์วันนี้นะครับให้อาจารย์อุทัย นะครับอาจารย์ก็โทรมาเมื่อวานนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆท่าน นะครับทั่วประเทศไทยเลย นะครับที่ท่านเชื่อใจไว้ใจผมนะครับใจแรกใจ นะครับก็มีอาจารย์หลายท่านนะครับไม่ดูนกไม่ฟังเสียงนกนะครับ นี่ครับผมท่านก็รอรับของดีอยู่บ้านเลย นะครับนี่ครับตัวนี้นะครับจะส่งให้อาจารย์อุทัย นะครับ ถ้าอาจารย์ได้ดูคลิปผมนะครับเดี๋ยวผมส่งให้วันนี้นะครับเดี๋ยวผมทักบอกนะครับเดี๋ยวผมส่งให้อาจารย์วันนี้แหละ นะครับเดี๋ยวผมทักบอกนะครับลูกโชว์ตัวหน่อยแล้ว ครูเก่งมากนกตัวนี้นะครับ นี่ครับผมครูเก่งสุดๆเลย นะครับนกติดติดดี นะครับครูค่อยนะครับครูค่อยครูเบาแต่ครูเก่งนะครับนกติดดีตัวนี้ นี่ครับ โอเคครับผมก็ ขอกราบขอบพระคุณนะครับอาจารย์หลายๆท่าน นะครับทั่วประเทศเลยนะครับ ที่ท่านได้ สั่งนกซื้อนกกับผม นะครับก็ ส่วนมากสไตล์ผมก็ใจแลกใจ นะครับ ก็ ผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ขอให้ทุกท่าน นะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับร่ำรวยมีเงินทองทุกท่าน นะครับก็ ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ นะครับก็ ขอบคุณมากครับผม